คุณใช้เวลาอาบน้ำโดยเฉลี่ย แปด นาทีต่อวัน เฮ้ย ฉันไม่ได้ถือนาฬิกาจับเวลาอยู่หรอก มันเป็นเรื่องปกตินะ อย่างไรก็ตามการอาบน้ำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หก เดือนเมื่อคุณอายุ หกสิบ ปี การอาบน้ำทั้งหมดนี้จะใช้เจลอาบน้ำประมาณ สิบเอ็ด ขวด หรือสบู่ สามสิบ ก้อนต่อปี นอกจากนี้คุณยังใช้น้ำมากพอที่จะรดสนามฟุตบอลกว่า เก้าสิบแปด สนามได้ คุณไม่ต้องการปล่อยให้เวลาและเงินเสียไปอย่างสูญเปล่า คุณจึงตัดสินใจลดการอาบน้ำของคุณให้เหลือแค่การอาบแต่น้ำ โดยไม่ใช้แชมพู แต่คุณยังคงล้างมือด้วยสบู่ตามปกติเพื่อสุขภาพที่ดี คุณทำการวิจัยและพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบคทีเรียตัวร้ายที่ทำให้คุณเหม็น สามารถล้างออกได้ด้วยน้ำเปล่า คุณไม่เชื่อหรอก แต่คุณซ่อนสบู่ เจล และครีมอาบน้ำเอาไว้แล้วเข้านอน ในวันที่หนึ่งของการทดลอง คุณตื่นขึ้นมาตามปกติ แปรงฟันแล้วก็อาบแค่น้ำเปล่า จากนั้นใส่น้ำยาดับกลิ่นออร์แกนิก คุณเพิ่งประหยัดเวลาไป เจ็ด นาที และใช้เวลานั้นเพื่อเพลิดเพลินกับกาแฟสักแก้ว คุณมาถึงที่ทำงานและขอให้แซมเพื่อนของคุณช่วยดมกลิ่นคุณเพื่อความแน่ใจ กันนะ เขามองคุณเหมือนเป็นคนบ้า คุณต้องการอะไรเนี่ย แซมไม่สังเกตถึงความแตกต่างเลย โดยชัยชนะนี้ คุณกลับถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมของคุณเริ่มมันเยิ้มเล็กน้อย เพราะคุณสระผมไปเมื่อสองวันก่อน คุณตัดสินใจที่จะสระผมในอีกวันหนึ่ง และค่อยๆทำให้ระยะห่างของวันในการสระผมนั้นยาวนานขึ้นเรื่อยๆ ในตอนเย็นคุณรู้สึกได้ถึงความอยากที่จะหยิบเจลอาบน้ำออกมา คุณอยากอาบน้ำเย็น แต่คุณตระหนักได้ว่าคุณต้องการให้น้ำมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพื่อต่อสู้กับแบคทีเรียเหล่านั้น ในแต่ละวันคุณเคยชินกับห้องอาบน้ำแบบซาวน่าไปแล้ว คุณเข้านอนและฝันเห็นสบู่กับโลชั่นบำรุงผิวเหยียดแขนยื่นออกมาหาคุณแล้วก็ขอร้องให้คุณกลับไปใช้พวกมัน ในวันที่สามของการทดลอง คุณสระผมด้วยน้ำเปล่าครั้งแรกเท่านั้น ก่อนที่จะทำแบบนั้น คุณถูหนังศีรษะเพื่อให้น้ำมันธรรมชาติกระจายตัว จากนั้นคุณบีบมันเป็นส่วนๆเพื่อรีดน้ำมันจากโคนลงไปที่ปลายผม คุณแปรงผมอย่างดีเพื่อไม่ให้ผมยุ่งเหยิง จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่นเพียงอย่างเดียว คุณปล่อยให้ผมแห้งแล้วรู้สึกสะอาดเหมือนหลังสระผมโดยการใช้แชมพู คุณรู้สึกว่าร่างกายส่วนที่เหลือไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นัก เมื่อถึงวันที่หก คุณรู้สึกมันเยิ้มแล้วก็แห้งในเวลาเดียวกัน สบู่ที่ถูกคุณทอดทิ้งเนี่ยมันได้รับชัยชนะแล้ว คุณเอื้อมไปหยิบสบู่อย่างพ่ายแพ้ จู่ๆทีวีของคุณก็เปิดขึ้นมาเอง โดยในนั้นโชว์วิธีรักษาความสะอาดโดยไม่ใช้สบู่ให้ดู มันบอกว่าชาวโรมันในศตวรรษแรกใช้เวลานาน สอง ชั่วโมงในการแช่ตัวในอ่างที่มีอุณหภูมิต่างกัน ทั้งมีการขัดและทาน้ำมันเพื่อให้รู้สึกสะอาด สำหรับเหล่าขุนนางฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเจ็ด การเปลี่ยนเสื้อทุกวันและพรมน้ำที่มือเนี่ยเพียงพอแล้ว มันเป็นเรื่องของจิตวิทยา คุณต้องชินกับความรู้สึกสะอาดใหม่ของตัวเอง กลิ่นสบู่หรือสบู่อาบน้ำเคยเป็นกลิ่นสะอาดของคุณ ตอนนี้คุณมีกลิ่นตามธรรมชาติของตัวเองแล้ว และมันก็โอเคที่ไม่ใช่กลิ่นไอศครีมวานิลาแล้วนะ นอกจากนี้มันยังอธิบายว่าการไม่มีสบู่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ต้องขัดผิว หากคุณแค่ยืนให้น้ำไหลผ่าน แบคทีเรียก็จะไม่หายไป คุณสามารถใช้ผ้าขนหนู ใยบวบ แปรงขัดตัวหรืออะไรก็ได้ที่ใช้ได้สำหรับคุณ เมื่อคุณขัดผิวตัวเอง คุณจะเอาชั้นบนสุดของเซลล์ผิวหนังที่ไม่ต้องการแล้วออกไป คุณบอกตัวเองว่าคุณสะอาดเหมือนที่ผ่านมาและออกจากห้องน้ำ หลังผ่านไป สิบห้า นาที คุณรู้สึกว่าผิวของคุณสดชื่นและไร้ที่ติ นอกจากนี้คุณยังสังเกตเห็นว่าผิวของตัวเองมีประกายสีครีมอ่อนๆ เหมือนในโฆษณาโลชั่นบำรุงผิว สบู่ที่มีสารเคมีมีคุณสมบัติในการขจัดน้ำได้มาก พวกมันขจัดน้ำมันปกป้องออกจากผิวของคุณ ทำให้สมดุลของน้ำมันในระบบนิเวศที่เปราะบางของมันวุ่นวาย และทำให้มันกลายเป็นหย่อมทะเลทรายที่แห้งแล้ง โดยที่น้ำช่วยคืนความสมดุลนั้น คุณไปทำงานและถามแซมว่าเขารับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นของคุณหรือเปล่า และอีกครั้งเขาไม่เข้าใจเลย ดังนั้นคุณจึงอธิบายไอเดียของการทดลองนี้ เขามองคุณอย่างเห็นด้วยแล้วก็แปลกใจ จากนั้นก็แบ่งปันความรู้ในหัวข้อนี้ด้วย อันดับแรก สิ่งที่คุณทำในชีวิตนั้นเป็นเรื่องสำคัญ หากคุณทำงานกับสารเคมีอันตรายในฟาร์มในฐานะคนสวนหรือคนงานก่อสร้าง และสัมผัสกับสิ่งสกปรก ละอองเรนู และสารก่อภูมิแพ้ คุณต้องอาบน้ำทุกวันด้วยสบู่ เช่นเดียวกับนักกีฬา เทรนเนอร์ส่วนตัว และผู้ฝึกสอนฟิตเนส แต่หากคุณไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น คุณสามารถอาบน้ำเปล่าหรือไม่อาบน้ำเลยก็ได้เป็นเวลาหลายวัน นอกจากนี้คุณยังประหยัดพลังงานได้มากตอนที่คุณขับรถและไม่เคลื่อนไหวไปมา นั่นเป็นสาเหตุที่คนสมัยก่อนต้องการอาบน้ำบ่อยกว่าคุณ อย่างที่สอง พันธุกรรมของคุณก็มีบทบาทด้วย ต่อมเหงื่อของคุณอาจทำงานมากกว่าอวัยวะอื่น และคุณมีแนวโน้มที่จะมีกลิ่นด้วย จิลเพื่อนร่วมงานของคุณได้ยินการพูดคุยนี้ และกล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังสวมใส่ด้วย ผ้าฝ้ายช่วยให้ผิวของคุณระบายได้ดีกว่าโพลีเอสเตอร์ นอกจากนี้ยังปล่อยให้ความชื้นระบายออกได้เพียงพอเพื่อไม่ให้คุณมีกลิ่นเหม็นด้วย จิลยังเปิดเผยความลับของเธอด้วยว่าเธออาบน้ำอย่างเดียวเป็นเวลาหนึ่งเดือน เธอมักจะสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวกับกางเกงยีนไปออฟฟิศ แล้วเธอก็ปกติดีด้วย ผิวเธอไม่ได้สกปรกขนาดนั้น นอกจากนี้เธอยังสารภาพว่าเธอมีกลิ่นเท้าที่ไม่ค่อยดีด้วยนะ เนื่องจากไม่ได้ใช้สบู่ แต่ตราบใดที่เธอสวมรองเท้าเหมือนคนส่วนใหญ่ในออฟฟิศ ก็ไม่มีใครสังเกตรู้ได้หรอก เป็นเวลาเจ็ดวันแล้วที่คุณสระผมด้วยน้ำอุ่นเป็นครั้งสุดท้าย คุณรู้สึกผมมันเล็กน้อย แต่บอกได้เลยว่ารากผมนั้นแข็งแรงขึ้น เนื่องจากคุณไม่ได้สระผมด้วยแชมพูแล้ว น้ำมันธรรมชาติทั้งหมดจึงอยู่บนหนังศีรษะของคุณ คุณกำลังฝึกฝนใหม่อีกครั้งเพื่อให้ผมผลิตน้ำมันอย่างเพียงพอ ซึ่งผมของคุณจะได้ไม่มันเยิ้มเร็วอย่างที่เคยเป็น คุณทำซ้ำขั้นตอนการดูแลผมด้วยการนวด ดูแล แปรงผม และก็สระผม คุณทำการทดลองต่อไป แล้วพอต้นสัปดาห์ที่สาม คุณก็ตระหนักได้ว่า คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องพึ่งสบู่กับแชมพูเลย คุณไปทำงาน พบปะเพื่อนฝูง และไม่มีใครสังเกตเห็นความแตกต่างใดๆ คุณเรียนรู้ที่จะยอมรับว่ากลิ่นตามธรรมชาติของคุณไม่ใช่กลิ่นกุหลาบ แต่มันก็ไม่ใช่กลิ่นถุงเท้าที่สกปรกเช่นกัน นอกจากนี้คุณยังตระหนักดีว่าสบู่ไม่ได้ระงับกลิ่น แต่มันทำให้มีกลิ่นหอมบางๆบนผิว มันทำให้คุณมีกลิ่นหอมสดชื่น และก็สะอาดในระยะสั้น แต่ต่อมาปัญหานี้ที่เพิ่งแก้ไขได้ก็ถูกรีสตาร์ทใหม่ ผมของคุณรู้สึกดีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มันมีความชุ่มชื้นเต็มที่ ทั้งนุ่ม สลวย และก็ดีดตัวได้ดี มีกลิ่นหอมสดชื่นและดูสะอาด ดังนั้นจึงไม่มีใครบอกได้ว่าคุณไม่ได้ใช้แชมพูอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มันเริ่มดูมันเยิ้ม เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากการสระ นอกจากนี้ก็ยังแห้งเร็วขึ้นและง่ายต่อการจัดแต่งทรงด้วย คุณประหยัดเงินที่ใช้ไปกับแชมพู สบู่ เจลอาบน้ำ และสบู่เหลว ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้คุณมีเวลามากขึ้นในตอนเช้าและก่อนนอน คุณสามารถเห็นว่าผิวของตัวเองมีสุขภาพดีขึ้นกว่าที่เคย และคุณตัดสินใจว่าจะมีวันที่ต้องใช้สบู่ด้วยเป็นระยะระยะ หากคุณอยู่ในโหมดนี้ตลอดไป คุณอาจมีปัญหากับแบคทีเรียที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถกำจัดได้ด้วยน้ำเพียงอย่างเดียว พวกมันแข็งแรงเป็นพิเศษในบริเวณที่อบอุ่นและชื้นในร่างกายของคุณ ในช่วงเวลาที่คุณต้องการใช้มากกว่าน้ำ คุณสามารถลองใช้สบู่เป็นทางเลือกได้ คุณสามารถทำสครับจากธรรมชาติได้เองจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในครัว อย่างการผสมข้าวโอ๊ต น้ำผึ้ง และโยเกิร์ตเพียวๆเข้าด้วยกัน เช่นเดียวกับน้ำมันอะโวคาโด น้ำผึ้ง และน้ำตาลด้วย แต่คุณไม่สามารถเอาไปขัดหน้าได้ เพราะผิวบริเวณนั้นบอบบางกว่า คุณยังสามารถลองใช้ cleanser แบบน้ำมันที่ดักจับสิ่งสกปรกและเซลล์ผิวเก่าๆได้ พวกมันไม่รบกวนความสมดุลของน้ำมันเมื่อคุณใช้ก่อนอาบน้ำ ทั้งอบเชยและกานพลูมีชื่อเสียงในด้านคุณสมบัติที่ต้านเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นน้ำมันของพวกมันจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสิ่งนี้ น้ำผึ้งเนี่ยดีต่อการทำให้ร่างกายแข็งแรง และป้องกันการเติบโตของแบคทีเรีย คุณสามารถใช้เป็น cleanser จากธรรมชาติ ซึ่งมีส่วนผสมเดียว ส่วนน้ำส้มสายชู apple cider เป็นโทนเนอร์ธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมในการทำความสะอาดผิว หากคุณต้องการใช้สบู่ก็ให้เลือกสบู่จากธรรมชาติ โดยตรวจสอบด้วยว่ามีกลีเซอรีนอยู่ด้วยไหม มันเป็น cleanser จากพืชที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นที่มีประโยชน์ทั้งหมด ไว้ในเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติ เชียบัตเตอร์และเนยมะพร้าวก็ถูกใช้ในสบู่ที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ น้ำมันเลมอน กุหลาบ ลาเวนเดอร์ และซีดาร์วูด มักถูกเติมลงในสบู่ที่มีกลิ่นหอมเพื่อสุขภาพ น้ำมันมะพร้าวและอัลมอนด์ยังเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่ดีเยี่ยม ทั้งหมดนี้เป็นวิธีที่ดีในการมีผิวสุขภาพดีไงล่ะ